อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคผมก็กราบสวัสดีมิรักชาวทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็มาเล่นลิงนะ วันนี้เราก็มาเล่นเป็น Wukong นะผม หรือลิงเมล็ดส้มของเรานั่นเองน้องๆ เออ ก็บอกเลยนะว่าตึงจัดนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าจะเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับน้องๆ จัดไปต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ลิงค่อนข้าง late นะ พยายามเล่นให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ ยับยั้งชั่งใจไว้นะ พยายามอย่าไปบวกอย่าไป fight มากต้นเกมนะครับ เก็บ object เก็บ creep เก็บเงินไปก่อนนะครับผม พยายามให้เล่นได้สักคีย์ใหญ่สักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถุงมืออีกสองอันนะ แล้วค่อยแบบ ออกไปเฉิดฉายนะครับ ถ้าเราเล่นตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ แย่ครับ ถ้าคุณตีไม่ติดคีย์คือซวยนะครับ ลิงมันเป็นตัวอย่างนี้อยู่แล้วนะ ติดคีย์คือเก่ง ไม่ติดคีย์คือกากนะครับ เออ แต่ว่าถ้าเล่นตามระดับเม็ดส้มอย่างพี่นี่น่าจะตึงอยู่แล้วนะน้องๆ เออ ไม่ได้โม้ครับ แต่ก็นิดหน่อยละ เออ โอเคครับผมก็ฟาร์มไปนะ ผมไปแท็กกลางกันนะครับ เฮ้ยเลนกลางน่าจะได้ได้หน่วยอยู่นะ อุ้ยอุ้ย สวย ทุบแม่งเลย อุ้ยแบบมันมีวีกอะ เฮ้ยชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โห ชิบหายกู นี่ไง ชิบหายกูเลยโดนลิกเตอร์ปาด แตกไปนะ โอเคครับผม ฝั่งนู้นเขาได้มังกรไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเอา dark ให้เพื่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสีย object ฟรีๆนะน้องๆ อันนี้เรา เออ มาเด็กกูทุบ ไม่ไม่ไม่ไล่นะครับ ไม่ไล่นะ คือเราต้องมอง minimap ก่อนนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ตรงไหนซะส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดเขาอยู่เลน อ่ามังกรเราก็มาตี dark ให้เพื่อนได้เลยนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องลังเลนะ แต่ถ้าแบบเราไม่เห็นศัตรูใน map อะเราก็ไม่ต้องเปิด dark ไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเรา เออเชียร์ละมาดิ คือเรามันเป็นตัวแบบชุดอะทุกคนเข้าใจปะเข้าแล้วออกนะตีแล้วออกนะ คือถ้าเราไปเปิดอย่างเงี้ยเราอาจจะตายเองได้นะครับ ไปเปิดพวกมังกรอะไรเงี้ยนะเผื่อฝั่งตรงข้ามเขามาดักเรานะครับโอเคถ้าเราเล่น solo rank เราก็ต้องรอเพื่อนนิดนึง ถ้าเพื่อนไม่มาเราก็ต้องมองเช็ค map ดีๆนะ ไม่งั้นเราอาจจะแบบพลาดแล้วก็ตายได้นะครับโอเค อันนี้ผมก็มาดิเอลสุ เฮ้ยไม่ทันหรอกนะ เฮ้ยเอาดิ โหกบรวบ ไหวเหรอวะ กูลองทุบเลยกันนี่อันติมาพอดีอือหือตายเลยนะกบรวบทีนี้คือแบบ เกาะรถหมดหลอดนะเฮ้ยได้ต่อ โอเคไวโอนะไม่รอดนะ โอ้โห แม่ โอ้เอ้ย โอ้โหจะไปตีตัวเล็กนะอ้าวกบเคลียร์เลยเหรอ โอเคกบเคลียร์เลยผมก็เคลียร์เลยอ่ะ กบเคลียร์ก่อนนะน้องๆ พี่ไม่เกี่ยวนะครับเอลสุบอกโลเอ้าแล้วเอลสุตายได้ไงอ่ะ เอ้า เอลสุโดนตัวอะไรฆ่าวะ ไม่ได้มองจริง เอ้า โดนล้อเลี้ยวเหรอ เออ ตายเฉยนะครับเอลสุ โอเคอันนี้รอกบนะโอเคกบรวบละ จังหวะนี้พี่เฉิด โอ้ แหม เออเฮียไปละไปแบบดิจิตอลน้อง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ สับไม่ยั้ง <laughs> โอเคให้ทีมนัวกันอะ จริงๆผมว่ามันเล่นไม่ได้ให้บังให้กบหน่อยเออโอเคแจ๋ว เออ มาเดมาเด โอ้ยเราเรียกอีกแล้วโอ้โหดีนะมีสแต็ก ตีชิงคลิปมาก่อนนะครับน้อง จัดไป โอเค โอ้โหแม่งฝั่งนู้นแม่งแบบกะเอาผมสุดอะน้อง กะไม่ให้เกิดกันเลยสินะ ได้เดี๋ยวรอพี่ late game แล้วกันน้องๆโอเคผมนี้ผมก็ได้เป็นคีย์ใหญ่มาแล้วนะครับ คีย์เซนตินะอันนี้ผมก็ออกเป็น item ปกตินะครับดาบฟาร์มนะถุงมือสามอันรองเท้าแล้วก็ คีย์ใหญ่นะครับผม โอเคจัดไป ก็เป็นสาย basic นะเล่นลิงต้องเน้นถุงมือนะครับผมเน้นติดคีย์ไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกนะเอ้ยเอาดิ อุ้ยแหม ผมวิ่งช้าคือผมไม่ได้เอ้ยเฮียแม่งจะเล่นอย่างเดียวเลยว่ะโอเคไปละ ไปละเพื่อนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ กูไปละยาวๆจัดไป โอ้โหลากมานี่ด้วยนะโอเมน่าจะไม่รอดนะครับ คือผมไม่รู้จะช่วยยังไงวะทุกคน เฮ้ยโอ้โหถูกไม่ข้ามคือ ไม่ข้ามกำแพงนะโอเคไม่เป็นไรตีแดงต่อ ไม่สนใจนะครับ พยายามยับยั้งชั่งใจไว้นะเล่นลิงนะครับ ถ้าเราแบบ อยากบวกจริงๆคือเราต้องรอของนะถ้าเรารีบไปบวกมันอาจจะตายได้ง่ายๆเอ๊มาดิ เหยื่อตัวแรกของเรานะครับเฮ้ยไม่ใช่ตัวแรกแทนแทนเราเรียก ลำโอ้โห ชิงคลิป เราเรารวบนี่ไงทุบกะโหลกไง ทุบกะโหลกไปหนึ่งทีนะครับน้องๆ หัวแตกนะครับเฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยกบมันแบบ มันลดเกาะเยอะอะคือแบบนึกว่ามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้คือรวบมาตีทีเดียวนี่หายเลยนะ เบาดงเบาดำนี่ก็โดนแรงเหมือนกันครับโอเคคิวเลนไอทูเลนเขาไปฟาร์มตัวเล็กต่อนะ เห็นใน minimap แล้วน้องๆ เออเราก็เอา object ให้เพื่อนไปเลยนะครับ จัดไป แจ๋ว แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆเราจะอยู่รอเคลียร์ล่างก็ได้นะครับ ทุบไปดิ มาเลยครับ แตกไปนะ ได้สลิกสติงมาแล้วก็ได้ทุบหัวบาดัมเลยนะ โอเค จัดไป ต่อไปก็คือรองเท้านะครับผม คือรองเท้าเราไม่จำเป็นต้องรีบออกมากนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ลิงมันไม่ใช่ตัวที่แบบว่าต้องไปเล่น fight ตลอดเวลานะครับ พยายามฟาร์มให้ได้เยอะๆนะ ให้มี item ก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะครับ หรือใครสะดวกแบบไหนก็เล่นได้แล้วกันนะครับผม อาจจะพูด ถ้าผมจะบอกว่ามันต้นเกมมันไม่เล่นไม่ได้ก็จะว่าไปนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เออว่าคนจะดวงดีหรือดวงซวยแค่นั้นเองนะ เออลิกเตอร์เข้ามานะครับ เฮ้ยกบเอาจริงดิ ผมไม่เล่นดีกว่านะเพื่อน โอเค ถอยเลย ถอยเลย ไปดักแดงเนี่ยนะ ทุเรนน่าจะมาแหมมาทำไมล่ะให้อายบ้านนาแล้วน้องไม่ต้องกลับขึ้นมาโอ้ย โอ้ แล้วก็ทุบไงเอาสุดด้วย โอ้โห แล้วเราเลี้ยวมา โอเค กูแตกครับ เห็นได้ชัดว่าผมแตกนะน้องๆ ทีมไปนัวกันนะ เลนบนเดี๋ยวผมไปทำเวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ คือฟ้ามันก็สำคัญนะ ผมก็ทิ้งฟ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอา dark ให้เพื่อนต่อแล้วกันนะ ไปเคลียร์บนก่อน อ้าว ลิกเตอร์มา หวานเจี๊ยบสิครับอย่างงี้น้อง หวานเจี๊ยบสิครับ มาเด หวด หวด อ้าว ฟิก ฟิกไปไหนแล้ว ไม่รอดนะครับ โอ้โห พี่มีโดดตามมาครับน้อง พอดีพี่เป็นลิงนะครับ ลิงหลอกเจ้า นี่ <laughs> ลิงหลอกเจ้านะครับ <laughs> โอเค จังหวะนี้ปิดหลังได้นะ ใจเย็นนะครับ เล่นลิงระดับเม็ดส้มนะครับ ใจต้องนิ่งนะน้องๆ จัดไป โอเคครับ ได้เวลาแล้วละ โอเคครับเปิดตาแล้วนะ ทุบ มาเด มาเด มาเดนี่ไงแตกไปสามตัวนะ เวอร์นะครับผม ก็ถ้าเล่นลิงคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นลิงนะครับ ทุกตัวที่เป็นตัวล้วงนะ พวก assassin อะ ถ้าเราไปนัวก่อนนะ เราอาจจะแบบเปิดได้ตัวเดียวอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าเรารอจังหวะแบบฝั่งตรงข้ามเขาหมดทุกอย่างอะยังไงเขาก็ไม่ไหวเรานะ คือเรามีของด้วยนะครับ เวลาเรามีของมันก็ทุบแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้า อ่าหลักๆเลยเนี่ย ถ้าเราเล่นลิงหรือตัวล้วงตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ คืออยากให้ใจเย็นแค่นั้นนะครับ อย่างเช่นลิงอย่างเงี้ยมันต้องเป็นตัวเข้าจังหวะสองจังหวะสามนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะ จังหวะสองคือ เราอาจจะรอฝั่งตรงข้ามเขาใช้ skill สำคัญไปก่อนหนึ่ง skill นะ อย่างเช่นแบบเขามีเปิดตาอย่างเงี้ย เราเห็นเขาเปิดตาก่อนแล้วเราค่อยเข้าก็ได้นะ หรือจังหวะสามนะครับ จังหวะสามคือเพื่อนเพื่อนตายกันหมดอะเออ แต่มันก็จำเป็นที่ต้องรอไง เพราะว่าบางจังหวะเรา ต้องแบบ ล้วงตัวสำคัญอะเข้าใจปะ เออ ถ้าเราแบบเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าสมมติเราไปตีตี mage เงี้ย carry ก็ยิงฟรีถูกไหมครับ เราต้องหาจังหวะนะครับ ว่าเราจะล้วงตัวไหนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้เราเอาทูเลนเลยนะ โอเค กบมานะ ทุบไปเด นี่ไงอุ้ยลิเตอร์อยู่ที่เอาไปละ โอเคครับตีเข้าแล้วก็ออกนะไม่ต้องเล่นมากนะ เบอร์ชุดเดียวไม่ตายออกหนีเลยนะครับวิ่งวนเอานะเล่นลิงนะจัดไปเฮ้ย บาดัมน่าจะได้เนี่ยผมปิดหลังได้อยู่นะครับโอเคผมวนมาแล้วนะเนี่ยเขาเปิดตาแล้วนะ เขาเปิดตาอย่างนี้เราก็วิ่งเข้าได้เลยนะนี่ไง มาเลยโอ้โหแตกไปสองนะครับแตกไปสามนะ จังหวะนี้ ตึงเกิน ก็ประมาณนี้นะครับเล่นลิงนะ หลักๆคือการใจเย็นนะครับเล่นยับยั้งชั่งใจนะรอรอของก่อนนะครับอันดับแรกเลยเล่นลิงรอของนะ มีคีย์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยค่อยค่อยไปเล่นนะครับคีย์ชิ้นหนึ่งนี่คือแบบคีย์ใหญ่นะไม่ใช่แบบถุงมือคีย์อันหนึ่งนะครับเฮ้ย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอครับบอลดัม มันชื่อบอลดัมหรือลัมเบอร์วะเออบอลดัม <laughs> แม่ชื่อแม่งคล้ายๆกันนะโอเคอันนี้ผมน่าจะได้ป้อมนะครับ สองป้อมนะกลางกับล่างนะครับ จังหวะนี้ยังไงเดียเพื่อน โอเคถอยถอยนะครับถอยนะ อันนี้เราเล่น เล่นตรงบ้านเขาไม่ดีนะครับ คือเราได้เปรียบก็จริงนะแต่ถ้าเราเล่นหน้าบ้านเขาอะเราตอดเขาให้ตายยังไงอะ เขาก็กลับบ้านไปรีเลือดได้นะแต่เราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราไม่ได้มีบ่อให้รีเลือดตรงนั้นนะครับเราก็พยายามเล่นแบบ อ่า safe safe แล้วกันนะ เอาป้อมเสร็จก็ถอยมา object ต่อนะเพราะตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับเราอย่าไปเล่นให้ตัวเองเสียเปรียบนะบางทีบางคนเขาโถมเกินนะครับ โอเคผมไม่ขึ้นไตเกิดเอ้ยไม่ขึ้นดาบแดงแล้วนะผมขึ้นเป็นไตเกิดแทนนะครับ เฮ้ยจังหวะนี้น่าจะได้เล่นนะ โอเค รอเลยครับ ใจต้องนิ่งนะครับเล่นใจเย็นๆนะรอเขาแบบเปิดกันก่อนนะครับ ให้ทีมเราเข้าไปเล่นก่อนนะ อ่าจังหวะนี้นะอันนี้อ่ะเขาเปิดตาแล้วนะ เขาเปิดตาแล้วอย่างนี้เราเล่นได้เลยนะครับทุบ อุ้ยเอาเดเอาเดเอาเดเออแตกไปสี่ กูได้หมดไหมเนี่ยโอ้โหกบได้ไปตัวหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรครับไบโอนี้ไม่น่าจะรอดนะน้องๆ เฮ้ยผมวิ่งทันไหมเนี่ยชิงคีป กูโดดมาแล้วนี่ไง กูโดดมาแล้วครับน้องเก็บ Quadkill ไปนะ โคตรเวอร์ครับโอ้โห พี่มีตังค์อีกพันสามอะน้องพี่ยังไม่ได้สับเคียวโชว์เลยอะ เออ เวอร์ปะขี้โมชิบหายกูชนะหน่อยก็ขิงจัดนะ โอเคผมก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยโอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆกับ ลิงระดับ เมล็ดส้มนะเมล็ดส้มนะครับน้องๆไม่ใช่เม็ดส้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เล่นลิงมันก็ค่อนข้างที่ต้องแบบรอ item นะครับในช่วงต้นนะคือตัวละครมัน late game อยู่แล้วนะครับแล้วก็พึ่งพาดวงด้วยนะ อย่างบางคนอ่ะถ้าเล่นลิงไม่เกิดอะครับแนะนำให้ไปฟาร์มหาตังค์นะ คือลิงอะยังไงมันต้องมีของอะครับสักสองชิ้นนะ มีคีย์ใหญ่สลิกสติงเนี่ยโอเคเล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณแบบ ฝืนเล่นดักฆ่าอย่างเดียวเนี่ยผมผมไม่แนะนำนะผมเห็นหลายคนเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปแบบ รอจังหวะหรือดักอย่างเดียวอ่ะมันค่อนข้างจะเสียในเรื่อง timing การฟาร์มนะครับ creep ป่า creep อะไรเราก็ฟาร์มได้นะทุกคนคือมีของยังไงมันก็โหดนะมีตังยังไงมันก็โหดนะครับ ไม่ใช่ว่าไปดักรอฆ่านะผมเล่นผมแบบโอ้โหเห็นลิงบางคนแบบดักฆ่าอย่างเดียวรู้แหละว่ามันแรงอ่ะทุกคนเข้าใจปะแรงแต่ถ้ามันยังไม่ได้เปรียบมากมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมันอาจจะฆ่าได้แค่ carry แต่มันไม่ได้ฆ่าได้ทั้งทีมไงเข้าใจปะเออ ก็ประมาณนี้นะทุกคน damage ผมก็ทำไปแปดหมื่นนะ ตอนนี้แปดหมื่นสามนะครับค่อนข้างจะน้อยอยู่นะเพราะว่าเราเป็นตัวล้วงจังหวะสองจังหวะสามไงทุกคนมันเป็นตัวหลอยซากนะเราไม่จำเป็นต้องไปล้วงเร็วอยู่แล้วเราไม่ได้ทำ damage มากอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ damage ต่อเนื่องนะมันเป็น damage แบบเข้าแล้วก็ออกนะครับส่วน item นะครับเจาะเกราะเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับหรือตาไหนแทงเยอะแล้วก็ออกแค่นั้นเองนะมูลานะครับโอเคก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับทุกคน